Theater House พาทัวร์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งห้องที่ใช้ลำโพง PERLISTEN แบบเต็มระบบ กับห้องขนาด สี่สิบห้า ตารางเมตรที่ถูกสร้างมาเพื่อการดูหนังในบ้านโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นระบบภาพ ระบบเสียง ฟังก์ชันการใช้งาน หรือระบบระบายอากาศ และถูกออกแบบมาอย่างลงตัวที่มีทุกอย่างที่ควรมี มาเริ่มกันที่ขนาดห้อง ห้องนี้มีความยาว เจ็ดจุดเก้า เมตร กว้าง ห้าจุดแปด สูง สามจุดสองแปด เมตร ซึ่งผมนับว่าห้องเนี่ยเป็นห้องที่มีขนาดกลางค่อนข้างไปทางใหญ่ โดยสัดส่วนนั้นถูกคำนวณโดยวิศวกรอะคูสติกอย่างถี่ถ้วน เพื่อทำให้ณจุดนั่งฟังได้รับความถี่ต่ำที่สมบูรณ์แบบที่สุด และมีการแปะแผ่นอะคูสติกรวมถึง diffuser ที่สวยงาม เพื่อให้ได้ reverberation time ตามมาตรฐานห้องดูหนัง หรืออยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย millisec ทุกท่านอาจจะรู้สึกว่าห้องเนี่ยรู้สึกน่าอึดอัด รู้สึกอับจนหายใจไม่ออก แต่ความจริงแล้วเราได้มีการดีไซน์หน้าต่างไว้ตรงนี้ครับ โดยชั้นแรกนี่คือชั้นแรก เราได้ดีไซน์ให้มันล้อไปกับผนังภายในห้อง และชั้นที่สองเราเลือกเป็นหน้าต่าง ยู พี วี ซี อย่างนี้ครับ เพื่อทำให้เสียงรบกวนออกไปนอกบ้านได้น้อยลง โดยทุกคนจะสังเกตได้ว่าเราได้วางประตูไว้ที่หลังขวาของห้อง และอยู่ตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงกับตัวหน้าต่างทำให้การถ่ายเทอากาศไปได้ถึงทั่วทั้งห้อง และเราจะได้รับอากาศใหม่ๆตลอดเวลาในระหว่างการดูหนัง จริงๆแล้วห้องเนี่ยสามารถอัพระบบได้ถึง เก้าจุดหนึ่งจุดหก เลย แต่จากที่ผมได้ฟังระบบ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ ก็บอกเลยว่าโคตร perfect นะครับ เพราะว่าเราใช้ PERLISTEN เอส ห้า ไอ มาเป็นลำโพง front ทั้ง สาม ตัว
แล้วทำไมเราไม่ใช้ลำโพง เอส ห้า ซี ที่เป็นลำโพง center จริง ๆ มาใช้ล่ะครับ
เนื่องจากลำโพง center ที่เป็นลำโพงนอนนั้นจะมีลักษณะเสียงที่หนาเด่นมาจากลำโพง แอล อาร์ ปกติ แต่ลูกค้ามีโจทย์ที่ว่าต้องการมิติที่เนียนกริบ เราเลยเลือกใช้ลำโพง แอล ซี อาร์ เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดครับ และเราได้ใช้ PERLISTEN เอส สี่ เอส มาเป็นลำโพง Surround ทั้ง สี่ ตัว และมี Atmos ขนาด หกจุดห้า นิ้วทั้งหมดอีก สี่ ตัวครับ และทุกท่านเชื่อไหมครับว่าห้องเนี่ยใช้ซับวูเฟอร์แค่เพียงตัวเดียวเท่านั้น
แล้วมันจะพอเหรอครับ
พอครับ เพราะว่า ดี สองหนึ่งห้า นั้นเป็นซับวูเฟอร์ตัวท็อปของแบรนด์ PERLISTEN ที่ได้รับมาตรฐาน ที เอช เอ็กซ์ Certified ระดับ Dominant Class สูงสุด ที่มีความไว เก้าสิบสอง ดี บี per watt ที่ หนึ่ง เมตร และมีแอมป์ขนาด สามพัน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ด้วยเทคโนโลยี Push Pull ของดอกลำโพง สิบห้า นิ้ว สอง ดอก และขนาดภายในที่ใหญ่มาก รวมถึงน้ำหนักที่มากมายมหาศาล ทำให้ซับวูเฟอร์ตัวนี้ปล่อยเสียงออกมาได้โคตรเนียบ และสามารถลงลึกได้ถึง สิบสาม เฮิรตซ์โดยไม่เพี้ยนครับ โดยเราได้เลือกตำแหน่งซับวูเฟอร์ไว้ที่หลังขวาของห้อง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดที่เกิดจากการคำนวณด้วยเช่นกัน มาต่อกันที่ตัวระบบ Pre-Processor นะครับ เป็นของ Marantz เอ วี สิบ ซึ่งเป็น Pre-Processor ตัวท็อปของ Marantz ที่สามารถรองรับ Channel ได้ถึง สิบ ห้าจุดสี่ Channel และลำโพง main ทั้งหมด เจ็ด ตัวของเราถูกขับด้วย McIntosh สองห้าเจ็ด ซึ่งเป็น แอมป์ Class เอ บี จากแบรนด์ชื่อดัง McIntosh ที่ให้เสียงอบอุ่นและมีประกาย พอจับคู่กับ PERLISTEN นี่คือโคตรลงตัว และลำโพง Atmos ของเราถูกขับด้วย Emotiva เอ็กซ์ พี เอ สี่ Gen สาม ซึ่งเป็น แอมป์ Class เอ บี ของ Emotiva ครับ และเราใช้เครื่องฉายโปรเจคเตอร์เป็น เอฟ สาม แอล เอส หนึ่งสอง บี ที่เป็นโปรเจคเตอร์ ทรี Shift แอล ซี ดี ที่ได้รับความนิยมมากในเวลานี้ จับคู่กับจอภาพขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิ้วที่เป็นเนื้อ Acoustic Transparent ที่ทำให้เสียงสามารถผ่านได้โดยไม่สูญเสียจนมากเกินไป และสามารถรองรับความละเอียดได้ถึง แปด เค โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้ห้องดูหนังห้องนี้กลายเป็นห้องดูหนังที่สมบูรณ์แบบที่สุด หากใครอยากมีห้อง Home Theater ที่ perfect ขนาดนี้ สามารถติดต่อ Theater House ได้ทุกช่องทาง โดยเราจะมีวิศวกรที่คอยตอบคำถามและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างห้อง Home Theater แล้วเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ